จะแจ้งทีมงานเสมอว่าให้ดูแลรถลูกค้าเสมือนรถของคนในบ้านเราเอง เน้นความจริงใจ เน้นการดูแล การติดตาม อันนี้คือน่าจะเป็น core หลัก business สำคัญ ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเรายาวนานที่อยากจะเข้าที่นี่นะคะ ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้อง Exclusive สำหรับในการที่ลูกค้าเข้ามาชมรถ มีการบริการที่ Exclusive มากขึ้น คนที่ซื้อ Maybach กับเราเนี่ยไม่ใช่แค่ Maybach เท่านั้น อาจจะครอบคลุมไปจนถึงรถคันอื่นๆในบ้าน ซึ่งเราก็ยินดีที่จะดูแลและมอบสิทธิพิเศษเนี้ยให้เหมือนกัน เราก็จะมีช่อง Fast Track ให้ สมมุติลูกค้าที่ออกรถไปเนี่ยสามารถแจ้งกับทีมที่ดูแล ถ้าจะเป็น Personal Assistant ได้เลย ต้องการจะเอารถเข้าศูนย์วันไหนอย่างไร เราสามารถจัดคิวมีเลนพิเศษให้ นอกจากนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถจะมี วี ไอ พี Lounge ที่เรามี cigar bar ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถนัดพบปะเพื่อนฝูง มาชมรถหรือมาพูดคุยมาดื่มไวน์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ จะเป็น Exclusive โดยเฉพาะกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เลย